สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะใส่บาตรอีกเนาะ หนึ่งวันนะคะพรุ่งนี้ก็พระก็จะสึกแล้ว พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์พระบวชวันอาทิตย์เนาะ พระท่านก็จะสึกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมีผัดบวบ นี่นะคะผัดบวบ ใส่กุ้งด้วยนิดนึงใส่กุ้งก็จะมีนมเนาะข้าวร้อนๆนะคะ เพื่อนๆมา ไปทำบุญกันค่ะ ทำบุญตักบาตรนะคะเพื่อนๆ จะได้โชคดี นี่ค่ะ นมก็เตรียมไว้สักสี่ชุดเนาะ เราก็จะใส่ถุงแบบนี้แหละพระจะได้หิ้วง่ายเนาะ เรากับข้าวใส่ไว้ เราจะมีน้ำ ก็จะมีน้ำ เปล่าน้ำเปล่าไม่ได้เอามาวางเนาะ ก็จะมีน้ำเปล่าข้าว กับข้าวแล้วก็นม ขนม นี่นะคะไปทำบุญกันค่ะ